ใจ ประสงค์สร้างบุญพายามมาป้อนรับสู่ น้องนางตาแม่ปลาทู แก้มตู สาวเมืองแม่กอ ไอ้บ่าวอีสานมาเที่ยวลงทานโลงามทางทองอยากยามแผ่นดินมาเวียงบ้านนองสาวเมืองแม่ ทอง เอาไป ตา นายเที่ยวมา ก็เป็นแม่ จากกันโย กัน เพลง สาวแก้มตะเลินใจจะพ้องพอ พอตา โต มา ดู ตาลำน้ำพังเที่ยวเว เจ้า ในเมืองบ่าวผู้ชายที่ตาย สำเนียงแววหวานน้ำตาลลอย นั่งรถมาไกลจากถิ่นอีสานท่องเที่ยววันยังใจเบิกบานคุณพบสมภาร ผ่านให้มาแม่ขอมาขอขอผู้การ ลงเธอใจหลุดสมุทรสงครามไอ้น้ำแม่กองหัวใจลงแดงงามที่ย้อนสายน้ำสามเวลาพลา นำทาง สาวบัดนี้ที่อยากพูดโกแบบคำไทยที่อยากพูดโกแบบคำไทยลาวเอาอีสานไทยปนกันไปไอ้ไก่ละมาเจอลงนางฟ้า อย่างอาการลงมือไปแล้วก็เดินทางมองพี่น้อง ของพระเจ้า ขอความน้องสวนน้ำพวาลูกรักกระดอหลานเจ้า บอกเอ้ยบอกหัวใจอายอยู่เป็นมึงลุยเพื่อกันหาไปนับมือไม่คิดไปหลายกันพอว่าใจแล้วบ้านอยู่ไกล ข้าพัฒนาเจอน้ำใจ ข้าพัฒนาเจอน้ำใจคือตรงห่างไกลของอายแน่นอน น้อง น้องรักน้องกับพี่ลูกสาวพึ่งบารมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณียามลูกผีจากกันขอให้พบกับยากันไปผูกพันกับสาวแม่ ทอง ลมหายใจความต่อแต่บ่ยามอายสวยสาวคนสวยผู้สายตาอายหมายต่อมันแต่งงานถึงต้องทางใจไกลไกลเดียวบอกให้คนไม่มีใจมาบังบอกพี่สายอายเป็นมาให้ผู้หัวหัวใจแพ้วน้องผู้สาวแม่ทองกระทงโตก็โดนตีโอก็หาหนอง มา
เสียงมาเสียงมาพี่น้องจอมเปรี้ย เออ มาทั้งอำเภอเลยนะครับ ตอนนี้ครับ
อันนี้อันนี้จะมาทั้งอำเภอบุกที่ว่าการอำเภอเลยไหมครับ
มาทั้งที่ว่าการอำเภอยกมาทั้งที่ว่าการอำเภอเลยนะครับ
ครับเรียนเชิญนักแสดงรับรางวัลครั
อ่ะเชิญรับรางวัลด้านหน้านะครับ
บ
พวกเราท้องถิ่นอำเภอจอมพระขอขอบคุณครับ
เชิญรับรางวัลครับ
ขอบคุณครับพวงมาลัยรับรางวัล